ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับ Eve Candyy ตะลุยดิสนีย์นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่โซน Marvel บอกเลยนะคะว่าโซนนี้เป็นแค่โซนเดียวในดิสนีย์แลนด์นะคะ ที่มี Marvel ก็คือดิสนีย์แลนด์ที่แคลิฟอร์เนียนะคะ ในโซนนี้เรียกว่า The Adventure Campus นะคะ เขาจะเป็นเหมือนฐานทัพที่จะให้เหล่าซูเปอร์ฮีโร่ต่างๆเนี่ยมารวมตัวกันเพื่อฝึกฝนนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะว่าเราจะได้เจอซูเปอร์ฮีโร่ไหมหรือว่าเราจะได้เครื่องเล่นหรือเปล่า เพราะว่าวันเนี้ยอากาศแย่มากทุกคนฝนมันตกนะคะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะคะว่าเราจะได้ทำภารกิจอะไรบ้างในวันนี้ Let's go
The Adventure Campus ถูกออกแบบให้เป็นสถานที่ฝึกฝนสำหรับทีม Adventure โดยมีการใช้สัญลักษณ์และองค์ประกอบต่างๆ ที่เชื่อมโยงกับการฝึกซ้อมของซูเปอร์ฮีโร่ ซึ่งเหมือนกับในหนังเลยค่ะ ที่เหล่าซูเปอร์ฮีโร่จะมารวมตัวกันเพื่อฝึกซ้อม แต่น่าเสียดายที่วันนี้ฝนตกนะคะ เราเลยไม่เจอซูเปอร์ฮีโร่เลยค่ะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเล่นเครื่องเล่นข้างในแทนค่ะ
โอ้โห ทุกคนบรรยากาศคือเหมือนอยู่ในหนังเลย มันเป็นศูนย์ฝึกของเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ตัวจริงนะคะ ก็เนี่ยจะเป็นฐานทัพที่เขาเรียกว่า campus ซึ่งเหล่าซูเปอร์ฮีโร่เขาก็จะมาที่นี่กันเพื่อฝึกซ้อมกันนะคะ เมื่อกี้เราแอบเห็นแวบๆ มีสไปเดอร์แมนกำลังฝึกฝนอยู่ด้วยค่ะ ไปดูกันเร็ว เล่นไปเร็ว let's go
Hey, what's up? I'm Peter Parker, and here at Web we get access to some pretty awesome tech like vibranium from Wakanda or this crazy alien juice stuff. We have Pym particles and Stark Tech. It all helps us develop really cool stuff like these spider bots, for example. Check it out, they have this really cool self-replicating feature.
เครื่องเล่นของ Spider-Man มีชื่อว่า Web Slinger คุณจะได้เป็นส่วนหนึ่งของทีม Peter Parker ที่พยายามหยุดหุ่นยนต์ที่หลุดออกจากการควบคุม เครื่องเล่นนี้เป็นแบบ Right to ที่มีเทคโนโลยี Interactive ซึ่งทำให้ผู้เล่นสามารถโต้ตอบได้ตามการเคลื่อนไหวของมือ เป้าหมายหลักของเกมคือการจับหุ่นยนต์ที่กำลังทำลายสิ่งต่างๆ และคุณจะได้รับคะแนนตามจำนวนหุ่นยนต์ที่คุณจับได้ บอกเลยว่าเครื่องเล่นนี้สามารถเล่นได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ สนุกมากๆ แล้วก็ไม่เสียวเลย เมื่อเราเล่นเสร็จแล้วเราจะพาทุกคนไปดูของฝากที่ระลึกจาก Spider-Man กันค่ะ
พอเล่นเสร็จเขาก็จะให้เราเข้ามาร้านขายของฝากเหมือนเดิมนะคะ นี่เป็นเสื้อสไปเดอร์แมนน่ารักมาก แล้วก็มามีแบบชุด costume เลยนะทุกคน ถ้าเด็กๆคนไหนชอบสไปเดอร์แมนนี่คงฟินน่าดู นี่แล้วก็มีของเล่นด้วยค่ะ และเครื่องเล่นยังไม่หมดแค่นี้นะทุกคน เดี๋ยวจะมีเครื่องเล่นอันใหญ่ที่มันเป็นเหมือนลิฟต์ตกตึกอ่ะ อันนั้นจะเป็นธีม Guardian of Galaxy นะคะ ถ้าใครพร้อมแล้ว Let's go ไปสู่จักรวาลอันต่อไปกันเลยค่ะ
ตอนนี้เราได้เข้ามาอยู่ในปราสาทของ The Collector สุดพีคแห่งจักรวาลนะคะ t e l e n i a n t w a n ซึ่งตึกนี้จะเป็นตึกของเขานะคะ แล้วก็สะสมของล้ำค่าไว้มากมาย ถ้าเกิดใครมาเล่นเครื่องเล่นนี้นะคะ อย่าลืมที่จะถ่ายรูปเก็บไว้นะคะ เพราะว่าของสะสมบางอันนะคะ เขาบอกว่าเป็นของจริงนะคะ เป็น Easter egg จากดิสนีย์แล้วก็ Marvel เลย ถ้าเกิดใครมาแล้วอย่าลืมที่จะถ่ายรูปเก็บไว้นะคะ เรื่องราวเครื่องเล่นของ Guardian of Galaxy เราจะถูกเชิญให้เข้าไปชม The Collector Fortress ในปราสาทของ t e l e n i a t w a n ซึ่งในนั้นจะมีของล้ำค่าเต็มไปหมด รวมถึงเหล่า Guardian of Galaxy ถูกจับขังไว้ในตู้โชว์ แต่แล้วเรื่องราวก็พลิก เมื่อ Rocket Raccoon แอบเข้าไปแล้ววางแผนแหกคุก เขาจึงขอให้เราช่วยเบี่ยงเบนความสนใจ แล้วก็เข้าไปแฮกระบบไฟฟ้าเพื่อช่วยเพื่อนๆออกมา เราจะถูกส่งขึ้นลิฟต์ไปในป้อมปราการ แล้วทันใดนั้นเอง ไปเริ่มผจญภัยกันเลยค่ะ
ใช่แล้วอย่างหัวใจ สุดยอดไม่ไหวแล้ว เสร็จแล้ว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  มันจะตายจริงๆอ่ะทุกคน เกินไปมันเกินไปมากมันเกินไปมาก โคตรบ้าทุกคน หัวใจจะหลุดออกไปอยู่ที่ตาตุ่ม โอ้สุดยอดสุดยอดมันมาก โอ้ย สุดยอดทุกคน คนสุดยอดมากมันเหมือนหัวใจเราจะไปหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่มจริงๆอ่ะ แบบแล้วมันแบบวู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 บเยอะมากไปดูรูปแล้วถ่ายไม่ทันอ่ะตอนนี้หัวใจแบบ เขาบอกให้ทำรูปหัวใจอ่ะไม่ทำรูปหัวใจเยอะ
เขาอะทำไม่ทัน
หัวใจมันลงไปที่ตาตุ่มแล้วตอนนี้ สุดมากคือมันวูบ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 แบบสุดยอด โอ้ย เหนื่อยเลยอะแต่มันสนุกนะแต่มันโคตรเสียวโคตรโคตรโคตรเสียวแล้วจะมีช่วงที่แบบว่าเปิดออกมาแล้วก็แบบเห็นวิวข้างนอกอะจริงๆอันเนี้ยคือเมื่อก่อนนะมันเป็นโรงแรมผีนะแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนธีมเป็น Guardian of Galaxy นะคะพอเล่นเสร็จปุ๊บเขาก็จะให้เรามาอยู่ใน ร้านขายของเหมือนเดิมเดี๋ยวเราพาไปดูกันว่าตรงนี้มีอะไรขายบ้างมีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ นี่ทุกคนมีตุ๊กตาล็อกเก็ตด้วย น่ารักมาก 34.99 นะคะอันนี้ นี่เป็นหูมิกกี้นะคะแต่ว่าเป็นสไตล์มาเวล เราควรมีนะแบบเนี้ย <laughs> นี่ร้านนี้มีหางด้วยหาง rocket ใส่ไงอะใส่ไว้ที่ตูดเนี่ย เออ ราคาอันนี้นะคะ ราคาประมาณ 24.99 แต่มันเป็นหางที่แบบ หาง rocket มาก ของขายมันก็จะมีประมาณนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปกินข้าวกันต่อนะ มีร้านอาหารที่น่าสนใจอยู่ใกล้ๆเรานี่เอง ไปดูกันเลย ทุกคนเล่นกันมาเหนื่อยๆแล้วนะ เดี๋ยวเรามาสั่งอาหารกัน ตอนนี้เราอยู่ในร้านที่ inspiration มาจาก Ant-Man นะทุกคน อาหารเนี่ยมันจะสามารถย่อส่วนได้นะคะ จะทำให้เล็กลงก็ได้ หรือว่าจะทำให้ใหญ่ขึ้นก็ได้ การตกแต่งร้านก็เหมือนแบบแลบที่มันสามารถแบบย่อส่วนอาหารได้ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะสั่งเมนูอะไร และเมนูที่เราสั่งมานั่นก็คือ Quantum Pretzel นะคะ ราคาประมาณ 13.99 ใหญ่มากทุกคน ดูดิใหญ่กว่าหน้าอีกใหญ่มาก ใส่หูมิกกี้ได้เลย แล้วเขาก็ให้มากับซอส dip อยู่ข้างหลังนะคะ แล้วเราก็สั่งน้ำมาด้วย อันนี้เป็นน้ำ Mystic Taro Mocha เห็นว่ามันแปลกๆดีก็เลยลองสั่งมา เดี๋ยวจะชิมน้ำก่อนละกัน นมเผือก ที่แท้ทรู เป็นนมเผือกที่เผือกเผือกเผือก เข้มข้นมาก หวานเจี๊ยบ อันนี้แบบหวานมาก หวานเจี๊ยบ เครียดเลย เครียดเลยค่ะทุกคน หวานอย่างนี้จะกินยังไง หวานมาก หวานจริงๆ มาลุยที่เพรสเซลเรากันดีกว่า โอเค เราจะเริ่มจากการกัดข้างๆก่อนแล้วกัน ว้าย เพรสเซลเราไปแล้ว คิดว่ารสชาติก็น่าจะเหมือนเพรสเซลทั่วๆไปนะ แต่ว่าอาจจะเด็ดที่ตัวซอส dip มีความแบบออกเค็มๆนัวๆ ถ้าเกิดใครมาก็อยากให้ลองนะคะ เพราะว่ามันคงเป็นประสบการณ์ใหม่ๆ เราคงไปหาซื้อเพรสเซลยักษ์ขนาดนี้จากที่ไหนไม่ได้เนาะ ก็ถ้าเกิดใครมานะคะ ก็ต้องแวะร้านนี้นะคะ มันมีแค่ที่นี่ที่เดียวในดิสนีย์แลนด์นะคะ
ใน The Adventure Campus นะคะ มีร้านค้าหลากหลายสินค้ามากๆค่ะ ที่ขายของเกี่ยวกับ Marvel ซึ่งมีหลากหลาย character มากๆ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าของเล่น figure หรือของสะสม ทุกอย่างเกี่ยวข้องกับ The Adventure และตัวละครในจักรวาล Marvel ทั้งหมดเลย ถ้าเกิดใครเป็นแฟนของ Marvel นะคะ อย่าพลาดที่จะซื้อสินค้ากลับบ้านไปสักหนึ่งชิ้นนะคะ เพื่อเป็นที่ระลึกของทริปนี้ค่ะ
อันนี้ก็มิกกี้เนี่ย มิกกี้ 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 ใช่ปะ Hidden Mickey ค่ะ หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันใหม่ทริปต่อไป